สวัสดีครับ ผมตั้มนะครับจากช่อง Bitcoin ลงทุนบอย วันนี้ก็อยากจะมาอัปเดตภาพรวมตลาดนะตัว Bitcoin แล้วก็ตัว Altcoin ตัวอื่นๆด้วยนะครับ ก่อนอื่นดูค่า Fear and Greed Index นะวันนี้ค่า Fear and Greed Index อยู่ที่ประมาณ 34 นะก็ย่อต่ำลงมาจากเมื่อวานนะส่วนตัววันนี้ Bitcoin ก็ dominate ตลาดไม่ต่างจากเมื่อวานนะอยู่ที่ประมาณ 39.33% นะครับตัว Total Market Cap ก็อยู่ที่ประมาณ 2.33 ล้านล้านเหรียญนะราคา Bitcoin อยู่ที่ประมาณ 48,500 เหรียญนะ48,500 เหรียญนะซึ่งถ้าจะดูตัวราคา Bitcoin ตอนนี้ถ้าว่าตัว Trend Line นะตัวเส้นสีขาวเนี่ยก็จะสังเกตว่าตั้งแต่ราคา Bitcoin เบรกเส้น trend line ลงมาจุดนี้นะแล้วก็เรียกว่าเทรนก็ลงมาตลอดนะจนมาถึงช่วงที่มีการเบรกเส้น trend line ตรงนี้ขึ้นไปนะครับแต่ว่า ในรอบวันสองวันที่ผ่านในรอบ วันสองวันที่ผ่านมาเนี่ยก็ มีแรงขายเกิดขึ้นนะครับแล้วก็ปัจจุบันนี้เนี่ยราคา Bitcoin อยู่ที่ประมาณ 48,000 เนี่ยก็ประมาณ นั่งอยู่บนเส้น trend line ตรงนี้นะก็ต้อง track กันต่อไปนะครับแต่ในภาพกว้างแล้วเนี่ยยังไงราคา Bitcoin ผมยังเชื่อว่า bull market ของ Bitcoin นะขาขึ้นยังไม่จบนะอันนี้เป็น Twitter จาก Twitter Yuri นะเขาเปรียบเทียบ pattern ราคา Bitcoin นะกับค่า Fear and Greed Index นะว่า pattern จะคล้ายๆกันนะระหว่างช่วงที่เกิดช่วงนี้นะตอนที่ราคา Bitcoin อยู่ที่ประมาณ 40,000 นะกับปัจจุบันเนี่ยที่ราคา Bitcoin อยู่ที่ประมาณ 46,000 47,000 นะ pattern ก็จะคล้ายๆกันนะทุกครั้งที่ราคา Bitcoin ไปอยู่ในเลเวลที่ Fear แล้วก็ Extreme Fear เนี่ยนั่นเป็น indicator ตัวหนึ่งที่แสดงให้เห็นว่าราคา Bitcoin อยู่ในจุดที่ต่ำที่สุดแล้วนะแล้วก็พร้อมที่จะวิ่งกลับขึ้นไปนะครับอย่างที่เราเคยเห็นตอนประมาณช่วงเดือนกันยาที่ผ่านมาก็คือช่วงนี้นะที่มันย่อต่ำลงมาแล้วก็เป็น extreme fear นะครับหลังจากนั้นราคา Bitcoin ทะลุเส้นแนวต้านตรงนี้แล้วก็ราคาก็วิ่งขึ้นไปนะ ปัจจุบันนี้เราอยู่ที่เลเวลประมาณ fear extreme fear อยู่ประมาณมาประมาณ week หนึ่งแล้วนะก็ขดๆอยู่ประมาณช่วงนี้นะดังนั้นเนี่ยถ้ามันทะลุเส้น trend line ตรงนี้มันก็อาจจะราคาก็อาจจะเป็น pattern คล้ายๆกับตรงนี้ก็ได้นะแล้วก็วิ่งกลับขึ้นไปนะ แล้วก็ข้อมูลต่างๆนะอย่างเช่นตัว บริษัทตัว miner บริษัท miner นะที่ทำการ mining Bitcoin เนี่ยก็จะสังเกตว่าเขาตอนนี้เขาระดมขุด Bitcoin มากขึ้นนะครับอย่างเช่นตัว Strong Holding Digital Mining นะก็ซื้อตัวฮาร์ดแวร์ที่จะมาขุด Bitcoin เพิ่มนะประมาณ 9,090 Bitcoin Mining Rig นะครับแล้วก็มีเจ้าหนึ่งก็คือตัว Terra Wolf นะก็ซื้อ ตัว ตัว RIGs นะอีกประมาณ 15,000 RIGs นะเวลาที่เราเห็นตัว Miner เขาซื้อ ฮาร์ดแวร์ขุด Bitcoin เพิ่มแบบนี้ นั่นหมายถึงเขาทำ business case มาดีแล้วนะนั่นหมายเป็นอีกสัญญาณหนึ่งที่เขามองว่าราคา Bitcoin คุ้มค่านะที่จะขุดนะคุ้มค่าที่จะขุดเทียบกับต้นทุนค่าไฟนะหรือว่าค่า operation ต่างๆของเขานะ combine ข้อมูลต่างๆ เข้าด้วยกันแล้วเนี่ยไม่ว่าจะเป็น indicator ต่างๆ ที่ผมแชร์ในคลิปต่างๆนะหรือแม้แต่ การ strategy ต่างๆของตัว miner เองเนี่ยก็จะสังเกตว่า Bitcoin นั้นยังไปต่อได้นะจะสังเกตว่า โดยเฉพาะ miner เนี่ยไม่มีใครขาย Bitcoin นะก็คือขุดแล้วก็โฮไว้นะโฮไว้ซึ่งปัจจุบันเนี่ย โดยเฉพาะตั้งแต่ Michael Saylor เนี่ยออก Playbook ออกมานะว่า เราสามารถที่จะเอา Bitcoin นะไปเหมือนไปค้ำประกันไว้แล้วกู้เงินออกมานะแล้วก็เอาเงินนั้นไปลงทุนต่อ ดังนั้นเนี่ยเราจะเห็นว่าปัจจุบันเนี่ย miner ต่างๆเนี่ยจะไม่ขาย Bitcoin เหมือนในอดีตที่ผ่านมาแล้วนะเขาจะใช้ strategy เดียวกับ Michael Saylor นะเพื่อที่จะ นำเงินออกมาแล้วก็เอามาลงทุนซื้อเครื่อง miner ซื้อเครื่อง mining หรือว่าลงทุนขุด Bitcoin ต่อนะ นั่นก็จะทำให้supply ของ Bitcoin นั้นมีแต่จะย่อต่ำลงนะแล้วก็ราคาของ Bitcoin ก็จะพุ่งสูงขึ้นไปเรื่อยๆนะ ข้อมูลต่างๆนะผมดูข้อมูลลองมาดูข้อมูลตัว total value lock นะตัว Terra Luna นะก็ ตัว total value lock นั้นก็ค่อนข้างที่จะพุ่งสูงอย่างต่อเนื่องนะใน 7 วันที่ผ่านมาบวกขึ้นมาประมาณ 37%นะปัจจุบันนี้ตัว Terra ก็เรียกได้ว่าแซงทั้งตัว Binance Smart Chain Avalanche แล้วก็ตัว Solana ด้วยนะราคาของตัว total value lock ที่อยู่ในตัว Solana นั้นปัจจุบันมีประมาณ 17.46 billion นะก็พุ่งสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องนะแล้วก็ถ้าเราจะดู overview ว่า มีตัวโปรโตคอลตัวไหนนะที่เป็นของตัว Luna แล้วก็ถูก มีเปอร์เซ็นต์ของ total value lock เพิ่มสูงขึ้นที่สุดนะก็คือจะเป็นตัวโปรโตคอลของตัว Terra นะก็คือตัว Anchor Protocol นะ7วันที่ผ่านมาเนี่ยมีตัว total ไปล็อกอยู่ประมาณเพิ่มขึ้นมาประมาณ 33%นะ 33%แล้วก็มีอีกตัวหนึ่งนะที่รันบนตัว Terra Blockchain ด้วยก็คือตัวLido นะ7วันที่ผ่านมาเนี่ยก็พุ่งขึ้นไป 16%นะ ก็สังเกตว่าก่อนหน้านี้ผมเคยแชร์ข้อมูลนะว่า ตัว DeFi Protocol ของที่รันบนตัว Luna เนี่ยค่อนข้างให้ return ดีเลยทีเดียวนะดังนั้นใครที่เอาตัว Terra USD ไป stake ไว้เนี่ยก็ค่อนข้างที่จะได้ผลตอบแทนที่ดีเลยนะผมถ้าจำไม่ผิดก็น่าจะประมาณ 19%ต่อปีนะครับ แล้วก็ถ้าเราจะดูราคาของตัว Luna นะ ราคาของตัว LUNA นั้นก็ ปัจจุบันเนี่ยราคาอยู่ที่ประมาณ 85 เหรียญนะผมคิดว่าเลเวลต่อไปเนี่ยถ้าใช้ตัวฟิโบนัชชีวัดเนี่ยก็อาจจะอยู่ประมาณ100เหรียญนะ117เหรียญนะใน เลเวลถัดไปแต่ว่าก่อนจะถึงนั้นก็อาจจะขดๆอยู่ตรงนี้อยู่สักพักหนึ่งนะครับแต่ว่าเท่าที่ผมลองวิเคราะห์ดูเนี่ยก็คิดว่าเลเวลถัดไปก็คงอยู่ประมาณ100เหรียญนะ100กว่าเหรียญนะ โอเคนะก็เป็นตัว LUNA นะครับ อีกตัวหนึ่งที่อยากจะอัปเดตก็คือตัวชิบะนะชิบะเองก็ Ethereum วานก็ยังซื้อตัวชิบะอย่างต่อเนื่องนะล่าสุดก็มีการซื้อตัวชิบะด้วยมูลค่าประมาณ134ล้านเหรียญ สหรัฐนะครับ ซึ่งถือตัววานเนี่ยก็ถือตัวชิบะเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องนะผมคิดว่า หลายๆคนคงมองเห็นอนาคตของตัวชิบะนะเพราะว่าทีมงานของตัวชิบะเองเนี่ย เขาก็ยังพัฒนาอย่างต่อเนื่องนะเดี๋ยวก็จะมีรู้สึกไปเป็น partner นะกับบริษัท gaming เกมหนึ่งนะแล้วก็จะออกเกมออกมาด้วยนะแล้วก็ มีเรื่องของตัว NFT นะ Multiverse ด้วยนะที่ทีมงานเขาจะทำด้วยนะสำหรับราคาตัวชิบะนะถ้าเราจะลองมาดู ตัวชิบะ ราคาชิบะตอนนี้อยู่ที่ประมาณ3570เนี่ยนะครับจุดทศนิยมแล้วก็ศูนย์ประมาณ4ตัวแล้วก็3570แล้วก็ถ้าเทียบกับ indicator RSI ก็ เรียกได้ว่าอยู่ในจุดที่ ต่ำสุดแล้วนะเราเคยมี RSI ต่ำสุดอยู่ที่ประมาณจุด ตรงนี้นะของชิบะนะ จุดนี้แล้วก็เด้งกลับขึ้นไปนะจุดนี้แล้วก็เด้งกลับขึ้นไปนะดังนั้นสังเกตว่าราคาชิบะอยู่ที่จุดนี้เนี่ยก็ราคานั้นก็เด้งกลับขึ้นไปแล้วนะ ตรงนี้ด้วยนะก็เคยอยู่ที่จุดนี้นะต่ำสุดนะ จุดนี้นะ ก็เด้งกลับขึ้นไปนะดังนั้นตัวชิบะเองก็เป็นอีกมีมคอยหนึ่งนะที่ผมก็ เรียกได้ว่าชอบในทีมงานของเขานะก็ยังมีการพัฒนาอย่างต่อเนื่องนะไม่ได้เป็นแค่ meme coin อย่างเดียวมีการพัฒนาอย่างต่อเนื่องมี use case ที่จะสามารถที่จะใช้ได้จริงได้ดังนั้นชิบะก็ผมคิดว่ายังไปต่อได้นะแล้วก็ ตัว cycle เนี่ยผมคิดว่าชิบะเองก็ยังไม่ได้ top นะผมคิดว่าก็มีโอกาสที่จะกลับขึ้นไปที่ all time high เดิมได้นะแล้วก็สามารถที่จะทำราคาไปได้สูงกว่านั้นได้นะสำหรับตัวชิบะ ตัว crypto.com นะ crypto.com เองก็เพิ่งไปจอยกับ FTX นะ ซื้อโฆษณานะครับกับ Super Bowl นะที่จะเกิดขึ้นในปี 2022 นะ ก็ ทีมงาน Marketing ของตัว crypto.com เองเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะ พัฒนาอย่างต่อเนื่องนะในการที่จะโปรโมตตัว crypto.com นะล่าสุดก็ซื้อสนามตัวบาสเกตบอลมานะเป็นแล้วก็เปลี่ยนชื่อเป็น Crypto Arena นะแล้วก็ตอนนี้ก็มีการซื้อโฆษณานะใน Super Bowl นะเพื่อที่จะโฆษณาตัว crypto.com ด้วยนะราคาปัจจุบันของตัวโคนะ crypto.com ถ้าเราลองมาดูกันบ้างนะ ปัจจุบันราคาอยู่ที่ประมาณ54 เซนนะ54 เซนนะ ก็เรียกได้ว่าถ้าจะดูเทียบกับ indicator RSI เนี่ย เรียกได้ว่าก็อยู่ในจุดที่ต่ำแล้วนะอยู่ในจุดที่ต่ำนะแต่ว่ามีโอกาสต่ำกว่านี้ไหมในอดีตที่ผ่านมาเนี่ย RSI ต่ำกว่านี้ด้วยนะอยู่ที่จุดนี้นะครับแต่ว่าถ้าเราจะดูณตอนนี้เนี่ย ตัวราคา Crypto.com มันก็อยู่ในโซน ที่ RSI ต่ำตรงนี้แล้วนะเพราะทุกครั้งที่ผ่านมาในอดีตเนี่ยทุกครั้งที่แตะเส้น RSI ตรงนี้ก็วิ่งกลับขึ้นไปนะแต่ตรงนี้ก็วิ่งกลับขึ้นไปนะแต่ตรงนี้จะเห็นว่า ใน time frame daily เนี่ยก็จะเห็นว่าแตะเส้น support ตรงนี้และ RSI แตะตรงนี้เนี่ย ตัว Crypto.com ก็เขียวมาประมาณ 3 วันแล้วนะดังนั้นก็เป็น อีก support หนึ่งนะแล้วก็คงจะได้เห็นตัว เป็นสัญญาณหนึ่งนะที่ ตัวโคนั้นอยู่ในจุดที่ต่ำสุดมาแล้วนะแล้วก็ พร้อมที่จะวิ่งกลับขึ้นไปด้วยแล้วนะสำหรับตัว Crypto.com อันนี้ก็เป็นระยะสั้นนะ time frame สั้นๆสำหรับตัว Crypto.com ระยะยาวนั้นผมคิดว่า Crypto.com ยังไปได้อีกไกลนะเพราะว่าเขามีแผน Marketing แล้วก็ แผนที่จะโปรโมตตัว Crypto.com นั้นค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะ อีกตัวหนึ่งที่จะอัปเดตก็คือตัว Cardano นะตัว Cardano เอง ก็มีข่าวออกมานะว่า ตัว Fexa นะ Fexa ซึ่งเป็น Payment Network นะใน บริษัทในกลุ่มของ Gemini นะ Gemini ก็เป็น ตัว Exchange หนึ่งนะในสหรัฐอเมริกานะเขาก็ add ตัว ADA เข้าไปใน Payment System ของเขานะดังนั้นเนี่ยก็สามารถที่อเมริกาก็สามารถ ใช้ตัว ADA ในการที่จะทำ Payment ได้นะผ่านตัวแอปพลิเคชัน Fexa ของเขานะของ Gemini นะ ถ้าจะดูตัวราคาของ ADA วันนี้นะลองดูราคา ADA วันนี้ด้วยนิดหน่อยนะ ก็เรียกได้ว่า ยังขดๆอยู่ตรงนี้อยู่นะที่เส้น support ที่ผมขีดไว้ตรงนี้นะครับแล้วก็ RSI ตรงนี้ก็อยู่ในจุดที่เรียกว่า ผ่านจุดต่ำสุดมาแล้วนะตรงนี้ผ่านจุด oversold มาแล้วนะดังนั้นเราก็จะเห็นว่าใน daily time frame เนี่ยก็เห็นว่า ตัว ADA นั้นก็ พุ่งกลับขึ้นมานะแตะเส้น support ตรงนี้แล้วก็กลับขึ้นไปแล้วนะเขียวมาประมาณ3วันแล้วนะแต่ว่า ก็จะมีเส้น ตรงนี้นะ trend line ตรงนี้ที่อาจจะต้องทะลุขึ้นไปด้วยเส้นสีน้ำเงินตรงนี้นะครับก็ยัง track กันต่อไปอยู่นะสำหรับตัว ADA ในระยะสั้นก็ คงราคาคงขึ้นขึ้นลงลงแบบนี้นะแต่ว่าในระยะยาวนั้น ผมดูจาก Ecosystem จากทีมงานของเขาเนี่ยยังไงผมเชื่อว่า อีกปี2ปี3หรือ3ปีนะครับผมคิดว่าตัว ADA นั้นเนี่ยราคาไปได้ไกลกว่านี้แน่นอนนะสำหรับตัว ADA ดูจากทีมงานแล้วก็ strategy ของเขาณปัจจุบันนะประกอบด้วยนะ โอเคนั่นก็เป็นตัว ADA อีกตัวหนึ่งที่อยากจะอัปเดตก็คือตัว VeChain นะ VeChain เองเนี่ย ที่จีนเนี่ยเขามีตัวแอปพลิเคชันตัวหนึ่งเรียกว่า My Baby นะก็ ประกาศออกมาแล้วว่าเป็นนวัตกรรม เป็นโปรเจกต์แล้วก็เป็นนวัตกรรมแห่งชาติเลยนะของจีนนะครับที่แอปพลิเคชันตรงนี้ก็รันบนตัว VeChain Blockchain นะครับ ขอเข้ามานิดหน่อยนะ นี่ก็รันบนตัว VeChain Blockchain นะแล้วก็ซึ่งเป็นเหมือนแอปพลิเคชันที่ใช้ track นะใช้ track เรื่องของคนที่ มีลูกยากนะครับแล้วก็เป็นเหมือนว่าทำการผสมเทียมนะแล้วก็ใช้ตัวเป็นแอปพลิเคชันที่รันบนตัว แอปพลิเคชันของ รันบนตัว VeChain Blockchain นะครับเพื่อใช้ track คุณภาพนะแล้วก็ คุณภาพของตัวอ่อนนะแล้วก็ การตั้งครรภ์นะว่า ตัวลูกอ่อนเนี่ยเป็น อยู่ในเฟสไหนแล้วนะอันนี้ก็เป็น ถ้าใครอยากจะลองดูข้อมูลเพิ่มเติมนะผมแปะลิงก์ไว้สามารถไปดูใน YouTube ได้นะที่เขาใช้ตัวเทคโนโลยี VeChain ในการ track นะการทำผสมเทียมนะของตัว VeChain ดูราคา VeChain นิดหน่อยนะเมื่อวานผม พูดถึงราคาตัว VeChain นิดหน่อยนะก็จะเห็นว่ามันก็กดๆมาสักพักหนึ่งนะอย่างที่ผมบอกว่าตัว VeChain กับตัว Cardano เนี่ยตั้งแต่ช่วงประมาณ เดือน มีนาปีที่แล้วเป็นต้นมาเนี่ยก็เป็น2 coin นะที่ทำ performance ได้ดีมากนะครับถ้านับตั้งแต่ช่วงเดือน มีนาปีที่แล้วนะตั้งแต่เกิดโควิดรอบแรกนะครับ2 coin นี้เป็น coin ที่ทำ performance ได้สูงที่สุดเลยนะใน top 20 coin เนี่ย ดังนั้นเนี่ยก็จะเห็นว่าก็ไม่แปลกนะที่2ตัวนี้ก็จะกดๆอยู่สักพักหนึ่งนะแต่ว่าถ้าจะดูเทียบกับ indicator RSI เนี่ยก็จะเห็นว่าทั้ง VeChain แล้วก็ตัว Cardano เนี่ยก็อยู่ในจุดที่ต่ำสุดแล้วนะ มี strong support ตรงนี้แล้วก็ พร้อมที่จะวิ่งขึ้นไปนะ โอเคนะคงเป็นตัว VeChain นะแล้วก็ วันนี้ก็คงจะมีข้อมูลที่จะมาแชร์เท่านี้นะครับ ก็ยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ช่อง Bitcoin ลงทุนบอยด้วยนะสำหรับใครที่อยากจะสมัครเป็น Supporter ช่องนะสนับสนุนช่องผมนะครับแล้วก็ผมก็จะทำข้อมูลเพิ่มเติมให้ด้วยนะสำหรับผู้สนับสนุนช่องนะครับก็สามารถกดลิงก์ใต้วิดีโอนี้ได้นะครับ แล้ววันนี้มีข้อมูลมาแชร์เท่านี้ครับสวัสดีครับ